สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่องติ๊บเขาฟาร์มนะคะ
เอา
วันนี้นะคะหนูนะคะจะมาแนะนำนะคะแบบแบตเนี่ยแบตอะไรอย่างนั้นนะแล้วหนูก็จะเอาเป็นแบบ
ลงมา ติด ติดติด
ตัวหลานลูกหลาน
รุ่น FBT นะคะ
ตรวจดูก็ได้ตรวจดูแล้วก็
รุ่นนี้จะซื้อมาจาก
เอา
3 วันที่สัมผัสเสี่ยง
ชัยนาทเนาะใช่ค่ะ
3 วันสัมผัสเสี่ยงตรวจแล้วก็
คือตอนนั้น
ได้
5วัน 7วัน
อะตอนที่หนูไปซื้อมาก็คือ
ถ้า7วันไม่เจอไม่เจอ
พ่อหนูพาไป พาแม่ไปดูน้องแม่เอง
เสร็จ ไป
นั่นแหละ
บางทีมันก็ไม่ได้ติดง่ายนะพี่เนี่ยแฟนหนูตอนที่มันเป็นนะมันก็มานอนบ้านหนูก็นอนข้างกันก็ไม่มี
แล้วก็ไอ อันนี้นะคะมีหลายอันเลย หนูก็จะมีประมาณสีฟ้านะ สีแดงอันนึงมันขาดไปแล้ว แล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีนี้
ตกได้
ก็มีประมาณแบบว่า1 2 3 4อ่ะ
นี่ก็มาก็ให้ตรวจก่อนเข้าบ้านก็มาตรวจ
4 5เนี่ยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้คือเวลาเพื่อนๆจะตีแบตกัน
ตรวจก่อนนะ
เอา
ให้เอามือจับกันแบบจับเหมือนกันมือ
เอา เอา
เอามาเลยเอามาเลยใส่ไม่ทันแล้วแบบ
ปกติแต่ว่าของคือ ปุ๊บจับเข้าไป
น้อยลง
เนี่ยไอ้ฝนก็มาให้มั่งอะไรมั่งไม่อยากซื้อเดี๋ยวมันจะโทรไง
และเวลาแบบลูกแบต ตรงมาหาเราอ่ะให้เราตี มองถ้าเพื่อนตีไม่ได้นะเพื่อนๆอย่างนี้
โอ้
ถ้าตีงั้นก็คือการยอม
โอ้ยบอกไม่ได้
เด็กโตไว
โอเคปะ ปึ๊บ
ใช่หนูก็ใช้หนูซื้อให้กี่ชุดเอง
แล้วก็การตีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเพื่อนๆก็จะ สมมติอันนี้เป็นลูกแบตนะจับลูกแบตปึ๊บ จับอันนี้แล้วก็อันนี้แหละตีตึ้ม
เอออยู่ห่างๆไงกลัว
แล้วมันจะไปเองถ้ามือเรา
ใช่
เอา
แข็ง
ต่างคนต่างกลัว
มันก็จะไปไม่ได้นะคะนี่ ไอ้ตรงเนี้ยข้างหลังคือแม่กับน้องหนู
จ้า ไอ้ด้าดื้อเปล่า ติ๊บติดดื้อแม้ไม่ค่อยอยากจะใส
ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
่ ใส่แล้วก็
ไหนอะ
สวัสดีค่ะ
ถอด
บ๊ายบายและ
คุยกับใครอ่ะ